ขอบคุณทีมงานสจบ้องนะครับ ว่าที่สส ของพี่น้องชาวชุมพลบุรี ไปขอนแก่นน้ำบอ ไปยัง ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานเป็นบ้านหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่นเป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามอะไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าพองพันงามเหมือนจันยามค่ำ เรือนของงามดกดำหน้า แล โอ้ ฮะโอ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  ฮะโอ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  แล่นแตร แล่นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตรแล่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 นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งแต่แลบ่ไหวเว้ย งามเลือดเนื้อเย็นฮักได้เห็นค่อยอยากเป็นแฟน เจอน้องน้องงามขนาด จึงคู่หมอแคนคอยวอนเบาฮักแม่สาวของแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย ขอบคุณครับ มา ไหวบ่นี่ เต้นด้วย โอ้ ฮะโอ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  ฮะโอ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 แล่นแตรแล่นแตรแล่นแล่นแล่นแตรแล่นแล่นแล่นแตรแล่นแล่นแล่นแตร ตะลึงแลโอ้แม่เนื้อเย็น งามแท้บึกตะแลบ่ไหวเว้ย งามเลือดเนื้อเย็นฮักได้เห็นค่อยอยากเป็นแฟน มาแต่น้องเป็นคู่ใจจงร่วมไปเคียงคู่กับหมอแคนคอยวอนเบาฮักแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ ยาวเลยโอ้ โอ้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  โอ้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  อะไรหล่น โอ้อุปกรณ์ อุปกรณ์ เดี๋ยวต้องเก็บไปที่นี่ ไม่เป็นไรครับ เบื้อง เจ้าเห็นบวังหัน
เห็นอยู่มันเบอร์ใดล่ะวะ
เราจะต้องยืดอกพกถุง
ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์ก็คักละว่างัน
เกือบเป็นเจ้า หยิบเอามาให้คอยเนาะ
อยากไม่ค่อยได้ใส่ดิ
เออ ไม่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้ามีก็
ใส่คือเก่า
พี่น้องครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจครับขอบพระคุณทุกท่านที่มาวันนี้ครับขอบพระคุณทีมงานกฤติเดชกรุ๊ปนะครับเฮียฟ้าพร้อมคณะผู้จัดทุกทุกท่านครับขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับทั้งเทศบาลและก็ทั้งอำเภอนะครับที่ให้โอกาสวันนี้นะครับกับสถานที่มองนี้เปิดทำการแสดงมอบความสุขกับพี่น้องมาด้วยความคิดหอดคิดถึงพี่น้องชาวอำเภอ ชุมพลบุรีนะครับเมื่อนี้อาจจะมีฝนในช่วงหัวค่ำนะครับแต่ว่าเชื่อว่าพี่น้องทุกทุกท่านที่มาเมื่อนี้มาด้วยความคิดหอดคิดถึงความรู้สึกเดียวกันครับนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ขอเสียงพี่น้องผู้ที่อยู่ฟังหมอลำจนหอดเตยล่านะครับ พี่น้องยันหนีเด้อพี่น้องหนีหมอลำกับถอยคือกันเนี่ย นะฮะ น้อยมากไม่เป็นไรแต่ขอให้อยู่ด้วยกันไปจนจบนะครับขอบพระคุณหลายๆครับรางวัลนำใจโอกาสดีๆที่พี่ออมมอบให้นะครับแต่วัน งานต่อไปทั้งหน้าก็ยังสิมีอีกอยู่นะครับขอบพระคุณนะครับที่สจเบิ้มปุญญวัฒน์นะครับเพิ่นสีมาเป็นสสให้กับพวกเฮาชั่วชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวพบกันนะครับใน ครั้งต่อไปขอบพระคุณทุกกำลังใจครับวันนี้การแสดงของเฮาผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับช่วงประมาณทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มมีฝนมาจากหน่อยชุดการแสดงบางชุดนะครับอาจจะไม่ได้ใส่ขึ้นมาแบบจัดเต็มฉากนะครับจอ แอล อี ดี นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับบางสิ่งบางอย่างหันฝนลงมามันก็สิยากเนาะนะครับแต่คมมวลให้พี่น้องฟังเพลงฟังลำก็ยังจัดเต็มให้กับพี่น้องคือเก่าฝากศิลปินทุกชีวิตอยู่บนเวทีครับโดยเฉพาะบักคำน้อยนี่คือผู้น้อยครับแต่อายุจักปี
สวัสดีครับน้องตีมีพงศกรหมอลำใจเกินร้อยอายุสิบห้าปีครับ
อายุสิบห้าปีแล้ว นะครับบักลาออกโรงเรียนมาสิมาเป็นหมอลำสิบ่เรียนต่อ
แมนครับ
บ่แม่นมักสาวบ่เนาะ เอาแนมแนมเบิงให้โอกาสแนมแนมลงไปเทิงลุมพี่น้องสุรินทร์มิตรภูงามๆถึงตาจะค้นบอสิจีบให้
หัวหน้าครับ
ครับ
บ่มักผู้สาวคำมักผู้บ่าว
มา มาบักลาไอโอนให้เลยเจ้าเลี้ยงลูกคอยดีๆนะนะครับเอาน้องคณิงศิริการครับ
สวัสดีค่ะน้องคณินศิริการหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
เอาเต้ยให้พี่น้องฟ้อนจากสองผลงานก่อนล่ำ